ผูก Surgical Knot 2 มือด้วยมือซ้าย วิธีการคือกลางนางก้อย จับไหม โป้งชี้ฟรี มือซ้ายจะเกี่ยวเขาและผูก2ครั้ง และเกี่ยวเรา1ครั้ง เกี่ยวเขาคือเกี่ยวด้านขวาเข้ามา ฟอร์มเป็นลูป มือขวาเสิร์ฟครั้งที่1ตวัดนิ้วโป้งขึ้นมาที่เดิม เสิร์ฟครั้งที่2จะเห็นว่าได้ปมไขว้กัน2ครั้ง หลังจากดึงเข้าไปแล้วเกี่ยวเราหมายถึงมือซ้ายเกี่ยวไหมด้านซ้ายด้านเรา มือขวาฟอร์มเป็นลูป นิ้วชี้มือซ้ายลงไปล้วง มือขวาเสิร์ฟไหมดันขึ้นมาจับผูก เป็นการผูก2มือ Surgical Knot ด้วยมือซ้ายเกี่ยวเขาและเกี่ยวเรา